สวัสดีครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีนะครับที่ทางบริษัทไทยยูเนี่ยนได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน Sustainability Expo เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนและทุกฝ่ายให้ความสนใจในเรื่องของความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น เป็นทศวรรษที่พวกเราทุกคนต้องลงมือทำแล้ว เป็น Decade of Action สำหรับไทยยูเนี่ยน เราเชื่อมาตลอด ว่าความยั่งยืนคือหัวใจในการดำเนินธุรกิจ เราทำธุรกิจทางด้านอาหารทะเล ถ้าไม่มีทะเลแน่นอนก็ไม่มีเรา ปี 2016 เราได้ประกาศกลยุทธ์ความยั่งยืนของเราที่เรียกว่า Sea Change ตั้งแต่นั้นมาธุรกิจของไทยยูเนี่ยนทั่วโลกก็ได้ยึดหลักการทำงานด้านความยั่งยืนมาตลอด สำหรับปีนี้เราได้ต่อยอดกลยุทธ์ความยั่งยืนของเราไปจนถึงปี 2030 บริษัทมีเป้าหมายที่ตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จในอีก 7 ปีข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Net Zero หรือ Zero Discharge ในการผลิต ซึ่งการทำงานด้านความยั่งยืนของเรานั้นครอบคลุมทั้งมิติของผู้คนและสิ่งแวดล้อม เพราะเรารู้ดีว่าอาหารทะเลที่ยั่งยืนจะมีส่วนสำคัญในการดูแลโลกของเราให้มีสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า เป็น Good Balance และ Better World ครับ พบกันที่งาน XX 2023 29 กันยายนถึง 8 ตุลาคมนี้นะครับ